หาไม่ได้ที่ไหนมีแค่ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้น จริงไหมห้าพระเอกติดดินช่องเจ็ดขวัญใจคนทั้งประเทศทำตัวเหมือนโจรแท้จริงรวยหนึ่งร้อยล้านหลายคนอาจจะติดภาพที่ว่าเป็นดาราคนดังแล้วต้องขับรถหรูใช้ของแพงกินของแพงอยู่ตลอดเวลาแต่ในความเป็นจริงแล้วเหล่าดาราคนดังหลายๆคนกลับใช้ชีวิตที่เรียบง่ายไม่ได้เวอร์วังอลังการเหมือนกับในละครที่เราได้ดูกันอย่างเช่นห้าพระเอกคนดังเหล่านี้เรียกได้ว่าน่าเอาเป็นแบบอย่างมากๆค่ะเพราะนอกจากจะมีดีกรีเป็นถึงพระเอกหนุ่มชื่อดังแล้วไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของพวกเขานั้นก็ดูมีความสุขมากได้อยู่กับสิ่งที่ชอบใช้ชีวิตในแบบที่ใช่เรียกว่าติดดินสุดๆเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่จะมีใครกันบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกช่องเจ็ดที่รักธรรมชาติและก็ยังมีที่ดินส่วนตัวในต่างจังหวัดที่มีทุ่งนาบ้านหลังเล็กๆรอบๆทุ่งก็ยังมีบ่อปลาอยู่อย่างพอเพียงและมีความเงียบสงบเห็นเป็นพระเอกหนุ่มขาลุยแต่หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็เลือกที่จะมีมุมสงบๆกับภรรยาวิกกี้กับบ้านของตนเองที่มาจากน้ำพักน้ำแรงซึ่งไม่ใช่บ้านหลังใหญ่โตกับที่ดินผืนนาเลี้ยงปลาอยู่อย่างวิถีพอเพียง สอง น้ำ-รพีภัทร เอกพันกุลหันมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติทำฟาร์มทำไร่นาที่จังหวัดนครนายกแต่เจ้าตัวก็ยังคงรับงานละครงานในวงการบันเทิงอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะทำอะไรก็รุ่งเรืองไปหมดทุกอย่างแถมยังถูกชมเปราะเป็นประจำว่าเป็นพระเอกที่ติดดินมากๆเลยงานนี้ชาวเน็ตถึงกับแซวพระเอกหนุ่มของเราว่าพี่น้ำผู้ไม่ถือตัวถือแต่แก้วและเป็นดาว ติ๊กต็อก ที่ไม่มี ติ๊กต็อก เป็นของตัวเองคลิปจะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ สาม เข้ม หัสวีร์แม้เจ้าตัวจะดังแล้วแต่นิสัยไม่เคยเปลี่ยนได้รับความชื่นชมอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นพระเอกติดดินเคารพผู้ใหญ่อ่อนน้อมไม่ถือตัวความชื่นชอบส่วนตัวของหนุ่มเข้มเจ้าตัวชอบสีดำมีขนมที่ชอบอย่างขนมไทยเช่นทองหยิบและทองหยอดด้านอาหารการกินเขาชอบอาหารอีสานส่วนของสะสมหนุ่มคนนี้คือรองเท้าและหมวก สี่ มิกทองระยะเขาจัดอยู่ในกลุ่มของพระเอกเบอร์ต้นๆด้วยหน่วยก้านที่สูงใหญ่ดูดีประกอบกับฝีมือการแสดงที่พัฒนาขึ้นตามลำดับรับบทได้หลากหลายในแง่ชื่อเสียงแม้ไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างถึงขั้นขวัญใจมหาชนแต่ยอดผู้ติดตามอินสตาแกรมกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนบ้านอยู่สระบุรีกินข้าวที่กองเป็นเพื่อนของเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกติดดินของชาวไทยจริงๆ ห้า ณัฐ อติรุธเจ้าตัวถือเป็นพระเอกติดดินลูกอีสานไทยแท้จริงๆที่ลงคลิปใน YouTube อยู่บ่อยครั้งผ่านช่องของตัวเองโดยกำลังนั่งกินข้าวเหนียวส้มตำพร้อมเครื่องเคียงต่างๆอย่างอร่อยแถมยังนั่งท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะพร้อมกับพี่ชายของเขานั่นคือเวียนั่นเองในบ้านสวนของเวีย